เคมา เค 10เอ้าเต็มช่องสิ เฮ้ยโอ้โห10มาเต็มเลย เอออะไรมา10 เจ เย็ดแม่เต็มช่องอีกแล้ว โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โลโซ วันนี้ผมมาทุนมา 3,000 บาท วันนี้เราอยู่กับ SlotXo234 วันนี้จะมาเล่น เขารับอายกันโอเค ไปพูดพามาเพลงละบวกดีกว่า ซื้อทีละ500ก่อนไปผมปั้นก่อนดีกว่าวะ40 ทีไป มึงไม่เข้าเลย ไปต่อ ถ้าไม่เข้าทีผมซื้อเลย70 บาทเองโอ้ย120 200เพื่อ ไป ซื้อเลย เอา เป็นตังค์ ขอเต็มเต็มกราฟหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยดวงตาไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงอะ ว่าเกลือแน่เลย เออของจริงว่ะ อีกทีนึง เฮ้ย โอ้โห ไอ้หำ เอากดผิด มา รอกูเกลือไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เออเคมา เค 10เอ้าเต็มช่องสิ 1,100ได้โยได้โย ไว้มึงคิดเงินนานไปแล้ว เออ เฮ้ย โอ้โห โห10มาเต็มเลย เออ อะไรมา10เจ เจ็ดแม่เต็มช่องอีกแล้ว 2,000 โอ้ยมาว่ะ มาว่ะกำไรกูมาแล้วน่ะ กำไรผมมาแล้วนะ ไอ้ทุนดิ ทุนคืนมาแล้ว กำไร500ของงี้สัก10รอบพอ ถอน ไม่รอแล้ว โอ้ใครแตกมัน2 ล้านเลยวะน่ะโอ้เยี่ยมไม้เก้า เฮ้ อุ้ยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไอตัวนี้ตัวแพงนะ นกเนี่ย ผมก็ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย สี่ช่องก็หลอนแล้วนะ ผมบอกไปเลย เอา โอ้ยวาย โอ้โห ดวงตาผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ มาเร็วๆช้าว่ะ เออ มาแล้ว10อะไร เฮ โอ้ ได้อะไร อีกทีนึง อีกทีนึง แม่งเลื่อนลงมาเมื่อกี้เนี่ย 2,300โอเค กำไร9,900เหมือนเดิมดีกว่า อือหือ อือหือ ไม่มาแล้วว่ารอบเนี้ย โอ้โห โอ้โห เออ10สวยดิ เต็มช่องแล้ว 1,000สวย โห ถ้าผมบิด50 บาทนะ ไอ้เหี้ย5,000กว่าบาทเลยอะ สวยจัด แต่มันตัวถูกนะต้องเป็นหมาวะ เอออะไรมา โอ้ มาไม้เต็มช่องดูไอตัวนี้มาผมถอดเลยผมไม่รีรอหรอก ได้มา500เพื่อ ต่อเลย ซื้อน้อยแม่งเหี้ยเข้าดีจัดเลย เฮ้ยกดผิด มาเร็ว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 ลงมาดิ ไอ้แม่งโบนัสมาจังเลย ผมว่าเกลือว่ะ เกลือว่ะ โอ้โห อีกทีนึง40 บาท ซื้อเลย 1,000 ไปหมั่นไฟ เปิดมาก็เกลือเลยอ่ะ โอ้โห10โอ้โห โอ้โห โอ้โหคุยเด้อ โอ้โหเฮ้ยเอาจริงอะ เฮ้ยเอาจริงอะไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห แม่งเอาคืนแล้วเว้ย ปั๊มเลย1,000 ทีนี้แม่งมา เออที่อะไรวะ10สวยดิ เต็มช่องเลยดิ 4,000แค่ หมามา กำไร 2,900 แล้วนะ โอเค สวย โอ้ยเหี้ยใครแตก2 ล้านเลยวะเนี่ย แม่งก็สงสัยเลย มาดิล่วงมาดิมันจะทีเดียวไม่ได้นะ โอ้โห โอ้โห อีกทีนึง แม่งมาทีเดียวจริง เจ็ดเค ต่อ เหมือนเดิม เออเค อ่ะก็ยังดีอ่ะ ดีกว่าไม่ได้200นิดๆหน่อยๆมาเร็ว โอ้ยแม่งสะดุดอะไรวะ โอ้โห ลงสิโอ้มึงล่วงไปเมื่อกี้เนี่ย มันเลยช่องไงฮะ น่ะเอาแก ผมว่าเกลือว่ะ อ่ะอีกที อีกทีนึง โอ้5,000กูก็ซื้อพันเนี่ยแหละอ่ะ เออ10มา10 10 10โอ้โห โอ้โห เอออะไรมา เค ก็ยังดีวะ เฮีย นี่ลองแพงใช่ลองแพง แพงกว่าหมา <coughs> ไม่เคยได้เต็มช่องสิ เอาไปดิอย่าลีลา ยัง มันยังไม่ไปอีก เอออะไรมา10ถุย เนี่ยทีนี้แม่งเคมาฮะ โอ้อีกทีนึง เจมา เต็มช่องไปสิ 2,400เหยียดเค มา กำไร3,500นิดๆหน่อยๆอย่าก็เลิกละ ผมขออีกทีว่าอ่ะ1,500ไปเลย หมั่นไส้วะ ได้นี่เลิกไม่ได้แม่งต่อมาเคมาดิเค อะไรอ่ะ โอ้โหเฮียแม่งยังเกลือเลย เออเคมา นกมา เคนก สี่ช่อง 1,500โอ้น้อยว่ะ มันไม่เต็มช่องอ่ะท่านผู้ชม แม่งได้ค่า free spin คืนเลย ไปเร็วอย่าลีลา คิดเงินแม่งนานจัง อ่ะ มาแล้วมาแล้วอะไรอะไร โอ้ ท่านชมดูดิ อะไรมาวะ10สวยดิเต็มช่องสิ มันมาแล้ว 8,000อุ้ยไม่ 8,000 ดิ 9,000 แล้วเนี่ย จบนี้ผมเลิกแล้ว พอแล้ว สบายใจแล้ว 4,500 ทุน 3,000 โอเคได้อยู่นะวันเนี้ย จะเกลืออะไรก็เรื่องของคุณแล้วตอนนี้ ไปเลย 4,600โอเค 9,500เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะแป๊บนึง กำไร 6,500 ท่านผู้ชม โอเค ถอนมาใช้เงินดีกว่าโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกัน สวัสดีครับ